สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คุณครูผึ้งค่ะ วันนี้มาพบกับเด็กๆ จะพาเด็กๆร้อยสร้อยคอนะคะ เด็กๆทุกคนมีถุงนี้กลับไปที่บ้านอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาทำการร้อยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆ แกะถุงออกมาค่ะ ด้านในก็จะมีหลอดหลากหลายสีเลยนะคะ เด็กๆ เราก็จะมาทำการแยกก่อนนะคะ ครูเพิ่งแยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆในถุงใบนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษนะคะ ที่เป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ มีรูด้วยนี่เห็นไหมคะเด็กๆ แล้วก็มีหลอดเห็นไหมคะวิหลอดมีหลายสีสันเลย ทีนี้นี่เชือกค่ะ เรามาร้อยกันเลยนะคะเด็กๆ
คุณครูผึ้งเลือกที่จะร้อยหลอดก่อนนะคะ เด็กๆจะเลือกร้อยดอกไม้ก่อนก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปเมื่อเราร้อยดอกไม้นะคะ ดอกไม้ของเราก็จะมีรูอยู่ตรงกลางนะคะ เด็กๆ เด็กๆสอดปลายเชือกเข้าไปนะคะ แล้วก็ไล่ๆรูดลงมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยร้อยสลับ หลอดแล้วก็ดอกไม้ แล้วก็หลอดแล้วก็ดอกไม้ ร้อยสลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ มีเด็กๆที่น่ารักคนไหนร้อยดอกไม้ไปพร้อมๆกับคุณครูผึ้งหรือเปล่าเอ่ย คุณครูผึ้งร้อยจนจะได้เส้นที่ยาวขึ้นแล้วนะคะเด็กๆ สร้อยคุณครูผึ้งสวยหรือยังคะเด็กๆ ได้ความยาวของสร้อยตามที่คุณครูผึ้งต้องการแล้วค่ะ
ของคุณครูเพิ่งร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการมัดเข้าด้วยกันค่ะเด็กๆ อย่างเช่นเด็กๆนะคะยังมัดเองไม่ได้ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยมัดนะคะ
ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัดเสร็จแล้ว ใส่คอเลย สวยงามไหมคะเด็กๆ คุณครูเพิ่งจะรอดูสร้อยคอของเด็กๆนะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้คุณครูผึ้งขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ